สวัสดีครับแล้วก็มาเตะจุดโทษวันอาทิตย์กันนะครับผม วันนี้มีคนขอมาครับคู่ระหว่างทีมชาติไทยชุดนิชิโนะครับ จะมาเตะจุดโทษกับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดชุดแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ แล้วสถานที่ดวลจุดโทษก็เป็นที่เดิมครับที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ เป็นรังเหย้าของทีมชาติไทย ทั้งสองทีมลงมาพร้อมแล้วครับ แล้วกองเชียร์ในราชมังคลาก็พร้อมเช่นกันครับธงไตรรงค์ปลิวไสว เราตัดมาเข้าเรื่องเตะจุดโทษกันเลยครับ กล้องจับที่หลังประตูแล้วก็มาแล้วครับโอ้โหคนเดินมาเป็นโกอุ้มธีรทรครับจากมารินอส แล้วกล้องจับที่ line up ของ บี จี ครับผู้รักษาประตูก็ แน่นอนครับคนเดิมชัยชัยบุตรพรหม แล้วเราก็มาดูกันว่าความคมกับความเซฟจะเป็นยังไงครับ มารอนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับคนแรกทีมชาติไทยธีรทรนิ่งไปเอามีย่อตามสูตรแล้วก็ยิงครับโอ้โห ยิงหักข้อไปทางขวาครับโอ้โหหลอกชัดชัยบุตรพรหมครับทีมชาติไทยนำหนึ่งศูนย์ครับประสบการณ์และความนิ่งช่วยได้แล้วก็มาต่อ บี จี คนแรกครับเป็นอเดสตูเยส ตัวยิงจุดโทษที่ดีที่สุดแล้วก็ยิงครับโอ้โห ว้ายิงไม่เข้าครับติดเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนิน บี จี ยังยิงไม่ได้ครับมาต่อคนที่สองทีมชาติไทยครับเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งเช่นกันยิงโอ้โห หลอกชัดชัยครับโอ้โหนี่เนียนกริบทีมชาติไทยทิ้งไป สองศูนย์ แล้วครับแล้วก็มาคนที่สองของ บี จี ครับเป็นศิโรจน์ฉัตรทองดูว่าเข้าไม่เข้าครับโอ้โห กดศิวรักษ์ไม่ได้พุ่งครับ แล้ว บี จี ตามมา หนึ่งสอง แล้วก็มาต่อทีมชาติไทยจากกวางสองครับศิวกรเตียตระกูลมาเจอเพื่อนเก่าฉัตรชัยครับแล้วลูกที่ยิงโอ้โห หลอกยังไงโอ้โหไม่เหลือครับ สามหนึ่ง มาครับทีมชาติไทยสามคนยังไม่พลาดแล้วมาต่อคนที่สามของ บี จี ครับเป็นมิสลุมาลูกะเด็กปั้นจากดอร์ทมุนด์ลูกนี้โอ้โห ยิงเหนือชั้นครับแม่หลอกทางเหมือนกันแล้วก็ตามมา สองสามครับ บี จี แล้วก็โอกาสทิ้งห่างต่อครับทีมชาติไทยคนที่สี่เป็นสุภชัยใจเด็ดครับเบอร์เก้าดับเบิลไดโอ้โห ยิงไม่เข้าครับติดเซฟฉัตรชัย โอ้โหลูกนี้ก็เฟดให้ทาง บี จี ครับ ลูกนี้ถ้ายิงเข้าจะเสมอครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปแล้วก็ยิงโอ้โหกดไม่เหลือครับ ตอนนี้ บี จี ตามมา สามสาม จนได้เอาละครับมามันคนที่ห้าครับคนที่ห้าทีมชาติไทยส่งชนาธิปคุงเอาละครับเจอกับฉัตรชัยยิงโอ้โห เลียดขวาครับโอ้โหลูกนี้เหนือ แล้วก็มาโอ้โหอันนี้เหมือนจะเหนือกว่าหรือเปล่าครับคนที่ห้าของ บี จี ครับเป็นธีรศิลป์แดงดาจุดแชมป์ บี จี ต้องมีเขาครับอันนี้ยิงเข้าจะเสมอไม่เข้ากับปทุมไปแล้วแล้วก็ยิงโอ้โหศิวรักษ์เกือบเซฟได้ครับ แม่ธีรศิลป์แดงดาทำได้พา บี จี ตีเสมอ สี่สี่ ตอนนี้มาวัดสตันเดสครับมาต่อคนที่หกโอ้โหเดินมาแล้วเดินสวนกันครับเป็นสุพนัทเหมือนตา มาดูว่าจะไปต่อหรือไม่ เอาละครับวันเดอร์คิดพอสอนี้ครับสุพนัทดวลกับชัดชัยวิ่งไปแล้วสุพนัทยิงโอ้โห ชนขาที่ออกมาครับโอ้โหเสียดายครับลูกนี้ แล้วโอ้โหเรื่องมาที่บีจีครับลูกนี้ยิงเข้าเชื้อทีเป็นชาววัดวีรชาติจะจบคนที่หกไหมครับไปแล้วครับชาววัดวิ่งไปยิงโอ้โห แปรเบาไปครับติดเซฟศิวรักษ์เทศสูงเนินโอ้โหตอนนี้ไปต่อไปต่อครับเพลง ซี จี เอ็ม ครับตอนนี้มาต่อคนที่เจ็ดทีมชาติไทยเป็นพิธิวัฒน์สุจินตปกลไปแล้วเจอเพื่อนเก่าโอ้โหยิงก็ไม่เข้าครับชนเสาที่สองอีกแล้วครับโอ้โหทีมชาติไทยตอนนี้โอกาสมาที่ บี จี อีกครั้งครับแหมลูกนี้ส่งทางดาวลูกมาครับเป็นสุภศักดิ์สารพีเดินมาพร้อมกับเทพีเอกโชค ลูกนี้ยิงเข้าชนะที ไปแล้วครับสุภศักดิ์วิ่งไปยิงโอ้โห นี่ก็ติดเซฟศิวรักษ์เทศสุขนาครับโอ้โหลูกที่หวานเสียวศิวรักษ์ทำได้ครับตอนนี้ยังเสมอ สี่สี่ อยู่ยังไม่มีใครเข้ายิงเข้าดูแล้วถ้าทางงานหยาบครับไปกันต่อคนที่แปดครับทีมชาติไทยเป็นนฤบดินทร์ ดูว่าลูกนี้จะฟ้าผ่ารวบที่สามไหมครับโอ้โห ลูกนี้ฟ้าไม่ผ่าครับทีมชาติไทยยิงได้ครับนฤบดินทร์ตอนนี้ขึ้นมา ห้าสี่ ครับคนที่แปดและคนที่แปดของ บี จี ก็สั่งใจต้องไปต่อครับมาเป็นทางพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์โมเมนตัมกลับมาต้องยิงให้เข้า เอาละครับพีรพงศ์วัดกับศิวรักษ์ไปแล้วพีรพงศ์โอ้โหมีย่อหลอกครับแล้วก็ยิงโอ้โหเลียดสวยครับ ยิงเข้าหน้าต่างแล้วก็พาบีจีมา ห้าห้า ครับยังไม่จบไปกันต่อมาคนที่เก้าครับเป็นพรรษาเหมวิบูลย์ทีมชาติไทย มีตีโค้งแล้วก็ยิงครับโอ้โห ชัดชัยเกือบเซฟได้ครับ ทีมชาติไทยนำต่ออีกครั้งครับ หกห้า และความกดดันกลับมาที่ บี จี ครั้งที่สองครับเป็นทางอีฟานฟาดี้ลูกนี้ต้องเข้าครับไปแล้วครับโอ้โหไอ้ละฟายิงหลอกสวยครับ แล้วก็พา บี จี ไปต่อหกประตูต่อหกเอาละหนังชีวิตแล้วครับตอนนี้มาแล้วโอ้โหคนที่สิบครับทีมชาติไทยเป็นอินซีเหล็กในโขงช้างศึกครับมานูเอลชอบเบีย เซนเตอร์วัดกับ goalkeeper เอาละครับมานูเอลวิ่งไปแล้วแล้วก็ยิงโอ้โหหลอกทางจัดชัยครับ แล้วก็พาทีมชาติไทยขึ้นนำต่อครับ เจ็ดหก โอ้โหสามคนทีมชาติไทยยังไม่พลาดครับโมเมนตัมกลับมาสามครั้งครับ บี จี ยิงลูกนี้ต้องเข้าครับเป็นทศพลชมชน เอาละครับคนที่สิบลูกนี้ยิงโอ้โห ไม่เข้าครับติดเซฟศิวรักษ์เทศสุขเดิน และการเตะจุดโทษจบที่คนที่สิบครับสรุปทีมชาติไทยเตะจุดโทษเอาชนะทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหกครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ